ชาวทั่วโลกกำลังจับตามองแบบลมหายใจสะดุด เมื่อฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยสร้างเรื่องสุดช็อกในศึกชิงแชมป์โลกล่าสุด เกมที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะออกมาโหดขนาดนี้ กลับกลายเป็นวันที่ทั้งสนามสั่นสะเทือนและแฟนบอลจากทุกมุมโลกถึงขั้นต้องอุทานว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เมื่อสาวไทยระเบิดฟอร์มเหนือระดับอัดแคนาดาพังยับแบบหมดรูป จนโซเชียลต่างชาติถล่มคอมเมนต์ไม่หยุด บางคนถึงกับยอมรับว่าไม่เคยเห็นทีมเอเชียเล่นได้โหดแบบนี้มาก่อน ทำเอาหลายชาติที่เป็นคู่แข่งประจำต้องเริ่มหวั่นใจทันที ก่อนเกมเริ่มคนทั้งโลกมองว่าแมตช์นี้น่าจะเป็นศึกสูสี พละกำลังของแคนาดาขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่ง การเพรสซิ่งเร็วและมีวินัยแต่ทุกอย่างถูกทำลายลงภายในไม่กี่นาทีแรก เมื่อสาวไทยเปิดเกมด้วยความมั่นใจแบบเต็มสูบ ความเร็วความแม่นและจังหวะเข้าทำที่เฉียบคมจนแคนาดาตั้งเกมไม่ได้ แม้ก่อนหน้านี้หลายเพจต่างชาติจะยกให้แคนาดาเป็นทีมที่เล่นดุดันและมีโอกาสเข้ารอบลึก แต่เมื่อเสียงนกหวีดดังขึ้นจริง โลกทั้งใบถึงกับต้องเปลี่ยนมุมมองทันที เพราะไทยไม่ได้มาเล่นแบบทีมรองบอลแต่ลงมาแบบทีมที่พร้อมล่าแชมป์อย่างแท้จริง ภาพที่แฟนบอลทั่วโลกเห็นคือการประสานงานที่ลื่นไหลเหมือนน้ำไหล สปีดบอลที่แทบมองไม่ทันบวกกับเทคนิคแบบไทยแท้ที่ใส่จังหวะหลอกล่อสุดงามจนคู่แข่งหัวหมุน ผู้เล่นไทยแตะบอลหนึ่งครั้งทำให้เกมเปลี่ยนไปทั้งฝั่ง แคนาดาพยายามตั้งรับแต่ยิ่งรับก็ยิ่งโดนกดดันผลคือบอลเข้าประตูแบบต่อเนื่องจนโซเชียลถึงกับระเบิด คนดูไลฟ์ต่างประเทศบางคนคอมเมนต์ว่านี่ทีมไทยหรือทีมจากยุโรปกันแน่ เล่นเร็วเกินไป บางรายถึงขั้นบอกว่า ถ้าไทยเล่นแบบนี้ต่อไปอีกไม่กี่ปี ฟุตซอลโลกได้มีทีมชั้นนำเพิ่มแน่ ยิ่งเล่นยิ่งเหนือชั้นสาวไทยโชว์ความดุดันแต่คงรูปแบบอย่างมีระเบียบ การเปลี่ยนจากเกมรับเป็นรุกใช้เวลาแค่ไม่กี่วินาที จังหวะทำประตูที่เข้มข้นแบบไม่ปล่อยโอกาสหลุดมือ ทำเอาแฟนบอลแคนาดาต้องพิมพ์ว่าเราต้านไม่ไหวจริงๆไทยเร็วมาก สิ่งที่ทำให้โลกตะลึงไม่ใช่แค่จำนวนประตู แต่คือวิธีการเข้าทำที่เต็มไปด้วยความมั่นใจแบบหาตัวจับยาก นักวิเคราะห์ต่างประเทศบางคนถึงกับออกมาพูดว่า การเคลื่อนที่ของผู้เล่นไทยทั้งทีมเหมือนซ้อมกันมาเป็นปีในรูปแบบที่มีมาตรฐานยุโรป ทั้งการยืนตำแหน่งการออกบอลและการตัดเกมในจังหวะอันตรายทุกอย่างดูเป็นระบบจนแฟนบอลต่างชาติชมไม่หยุด ความน่ากลัวของทีมไทยยิ่งเพิ่มขึ้นเมื่อพวกเธอไม่ถอยแม้จะนำขาดแล้ว หลายทีมเมื่อสกอร์ฉีกอาจผ่อนเกม แต่ไทยกลับเดินหน้าเล่นด้วยความทะเยอทะยาน บวกกับความเป็นมืออาชีพเต็มร้อย ทำให้ผู้ชมต่างชาติแสดงความกังวลว่า ถ้าทีมพวกเราต้องเจอไทยนี่คือปัญหาใหญ่แน่ๆ นี่คือคำพูดที่มีน้ำหนักเพราะมาจากแฟนบอลประเทศที่มีชื่อเสียงด้านฟุตซอล ช่วงท้ายเกมแคนาดาพยายามฮึดสู้แต่ก็ยังไม่สามารถเจาะทะลุแนวรับไทยที่เหนียวแน่นแบบสุดๆบอลทุกลูกที่ใกล้ประตูไทยถูกบล็อกไว้เหมือนกำแพงเหล็ก ความเร็วของผู้เล่นไทยในการถอยมาปิดพื้นที่ทำเอากล้องต้องแพนตามแทบไม่ทัน แฟนบอลผู้บรรยายต่างประเทศยังอุทานว่าทีมไทยหายไปเมื่อไหร่ วิ่งทั้งเกมไม่หมดแรงเลยเหรอ ซึ่งเป็นประโยคที่ทำให้คนดูหลายคนต้องยิ้ม เพราะแสดงถึงความฟิตและความมุ่งมั่นของนักกีฬาไทยแบบที่หาได้ยาก ทันทีที่เกมจบโซเชียลต่างประเทศระเบิดแบบควบคุมไม่ได้ คอมเมนต์หลั่งไหลแบบนาทีต่อนาที ชาวโลกถึงกับแสดงความกลัวในแบบชื่นชม บางคนบอกว่าไทยคือ Dark Horse ของทัวร์นาเมนต์บางคนบอกว่าหากไทยรักษาฟอร์มแบบนี้ การขึ้นเป็นท็อป 5 โลกไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป ความมั่นใจในทีมไทยเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดด มีคนแชร์คลิปไฮไลท์มากมายพร้อมเขียนข้อความว่า อย่าหยุดดูถ้าดูแล้วว่าจะรู้ว่าทำไมโลกถึงสั่น การเล่นที่ดุกว่านี้ไม่รู้จะใช้อะไรเปรียบ เพราะทุกครั้งที่ไทยบุกเหมือนมีพลังจิตที่ทำให้คู่แข่งถอยจนไม่มีพื้นที่ คอมเมนต์ต่างชาติทยอยเข้ามาเรื่อยๆ เช่น เทคนิคดีมาก ความเร็วเหนือมนุษย์ แคนาดาโดนถล่มแบบตั้งตัวไม่ทัน รวมถึงไทยควรเป็นประเทศที่ได้ขึ้นชั้นนำในฟุตซอลหญิงแล้ว เหล่านี้คือคำชื่นชมที่ทำให้แฟนชนไทยยิ่งภูมิใจมากขึ้น บางประเทศถึงกับยอมรับว่าหากพวกเขาต้องเจอไทยขอภาวนาอย่าให้เป็นรอบแรกเพราะโอกาสต่อกรอบสูงเกินไปเรียกได้ว่าศึกนี้ไม่เพียงทำให้ไทยชนะ แต่ยังทำให้ชื่อเสียงของฟุตซอลหญิงไทยพุ่งสู่สายตาชาวโลกแบบแรงที่สุดในรอบหลายปี ความสำเร็จในเกมนี้ยังเป็นสัญญาณสำคัญว่าไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของฟุตซอลหญิง ความเร็วมากขึ้นความแม่นยำสูงขึ้นการฝึกซ้อมที่มีระบบ และความเชื่อมั่นที่เพิ่มขึ้นทุกวินาทีในสนาม ผู้เล่นไทยแสดงให้โลกเห็นว่าตัวเลขแรงกิ้งหรือความเป็นทีมจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไม่ได้หมายความว่าจะสู้ยุโรปหรืออเมริกาเหนือไม่ได้อีกต่อไป ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการพัฒนาและความทุ่มเท ซึ่งไทยพิสูจน์แล้วว่าพวกเธอมีครบทุกข้อ และสิ่งที่แฟนบอลทั่วโลกพูดตรงกันคือ ทีมไทยน่ากลัวเกินไป ไม่ใช่เพราะเล่นรุนแรงหรือใช้ลูกตุกติก แต่เป็นความน่ากลัวแบบมืออาชีพ คือเร็วเข้มเล่นสวยงามและเฉียบคมจนคู่แข่งไม่ทันตั้งรับ ทุกประเทศที่กำลังจะเจอไทยต่างเตรียมแผนแบบละเอียดมากขึ้น เพราะรู้แล้วว่าถ้าพลาดเพียงวินาทีเดียว ไทยพร้อมลงโทษทันที หลังเกมจบคลิปการยิงสุดคมของไทยกลายเป็นไวรัลในหลายเพจต่างประเทศ ยอดวิวพุ่งหลักแสนในเวลาไม่กี่ชั่วโมง หลายคนแชร์รูปนักเตะไทยพร้อมแคปชั่นว่า ทีมนี้คือพลังใหม่ของโลก การเล่นที่เรียกได้ว่าทำให้ทั้งทัวร์นาเมนต์ต้องจับตามอง ทีมอื่นเริ่มวิเคราะห์เกมไทยอย่างละเอียดเพราะรู้ว่าสไตล์แบบนี้จะสร้างปัญหาแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นยุโรปอเมริกาใต้หรือทีมใหญ่จากเอเชียเองก็ตาม ทัวร์นาเมนต์นี้อาจเป็นเวทีที่ทำให้โลกได้เห็นความจริงว่า ไทยไม่ใช่แค่ทีมที่เข้ามาสร้างสีสัน แต่เป็นทีมที่มีความสามารถจริง พร้อมชนทุกชาติและอาจทำให้เกิดการพลิกล็อกอีกหลายครั้ง การถล่มแคนาดาไม่ใช่แค่ชัยชนะธรรมดา แต่เป็นประกาศศักดาที่ดังกระหึ่มไปทั่วโลกว่า ไทยมาแล้วและมาแบบน่ากลัวสุดๆ คนทั้งโลกกลัวในแบบที่ต้องยอมรับ นี่คือฟอร์มระดับโลกที่สร้างความสั่นสะเทือนต่อคู่แข่งแบบจับต้องได้ และถ้าทีมไทยยังคงฟอร์มแบบนี้ต่อไป ไม่มีใครรู้ว่าพวกเธอจะไปได้ไกลถึงไหน แต่ทุกคนรู้แน่นอนว่าต่อจากนี้ไม่มีใครมองข้ามฟุตซอลหญิงไทยได้อีกต่อไป เพราะนี่คือทีมที่พร้อมทำให้โลกต้องช็อกแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่า